สบายดีป้าลุง ตอนแลงๆ ป้าลุงเอ้ย มื้อนี้ได้เข้าครัว ได้เข้าครัว โอ้ย ใบมะขามอ่อนอ้ายเพิ่นเอามาป้าลุงเอ้ย เพราะว่าไปบ้านมื้อนะ เมื่อคืนนี้ไปเยี่ยงกบมาป้าลุง ได้ เมื่อคืนนี้ฝนตกแฮงเมื่อคืนนี้ ก็เลยไปเยี่ยงกบมา ใส่กบ นี่ป้าลุงให้เบิ่งบ่ได้นะ กบใหญ่ ได้ไปกับอ้ายเพิ่น แต่ว่าได้กบอันจักโตวะ ได้กบสี่โต ได้มาแล้วมันตาย ก็เลยว่าต้มซุ่มแล้วกันได้ปลาค้อใหญ่แน่ป้าลุง ปลาค้อใหญ่อันอ้ายเพิ่น อันตัวนี้นะ ของอ้ายเพิ่นได้มาป้าลุง สิต้มใส่กันเลยกับกบ ต้มสู่อ้ายเยี่ยงกิน เพิ่นว่าให้ต้มซุ่ม เพิ่นว่าต้มซุ่ม เดี๋ยวมื้อนี้ต้มปลาค้อใหญ่กับต้มกบซุ่มเพิ่นป้าลุง ใหญ่อีหลีปลาค้อกะสามโต โอ้ ฝนตกป้าลุงในช่วงนี้กะ ต้มปลาค้อเนี่ยเขาซอเกล็ดอยู่บ่เนาะ ซอเอาติ โอ้ บ่ได้ต้มปลาแต่เฮิงเลยป้าลุงเอ้ย แต่อยู่บ้านนะได้ต้มอยู่ มื้อนี้ต้มปลาค้อใหญ่ใส่กบใหญ่ นี่บ่าวเวียงเพิ่นสิมากินนำอยู่บ่เนาะ ฝนตกเบิดมื้อช่วงนี้กะ บ่ไปไสก็บ่ได้ป้าลุงเอ้ย เปื้อน หนาว ฝนตก เมื่อคืนนี้มีผู้ใดเห็นอันหยังวะ พระจันทร์เลือดอยู่บ่ ว่าสิต้มหลายมื้อแล้วป้าลุงเอ้ย ปลาก็ได้ สิต้มมื้อใดก็ได้คาไว้ ได้ค้างไว้ กินหน่อไม้ไปแล้วก็แล้ว แต่ว่ามื้อนี้ต้มปลา อ้ายเพิ่นได้อันน้องงัวมาบ่ หรือหยังนี่แหละ ต้มไว้ ปลาก็ขังหลายมื้อแล้วป้าลุงเอ้ย ยำจ่อย อ้ายเพิ่นได้มา โอ้ มันเป็น 2 โลพุ้นบ่ ตัวน้อยมันส่ำแขนนี่แหละ พี่เพิ่นปล่อย ใหญ่อีหลีปลาค้อตัวนี้ กำจนบ่หุบลง กบสามโต
หยุดเลยเนาะ
ฮะ
กำลังขึ้นพอขึ้นได้ พัก
ตายเขา อันเขาเขาเจ้าตายบ่
กำลังขึ้นพอขึ้นได้ นี่ก็อีกแหละ พักก็ได้
มันสิตายอยู่บ่เขาเขาเจ้านี่ บ่ต้องตายแล้ว
เอาเลยนะ
โอ้ เมื่อคืนนี้เห็นหลายโตเลยกบ แต่บ่ได้มัน เมื่อคืนนี้เห็นโตหนึ่งเหลือง ว้าว เออเฮ้อเลย แต่ว่าบ่ได้ บ่ได้ย้อนหยัง เพราะมันแห่ ขนาดว่าฝนตกแฮงๆ เลยเมื่อคืนนี้ยังแห่กบนะ กบมันแห่ เลยบ่ได้ มีดก็บ่อยากเข้า คั่วแล้วเรียบร้อยป้าลุงเอ้ย โอ้ ปลาค้อใหญ่ ปลาค้อไข่ ได้กบสามโต โอ้ คันหากินยากเลยป้าลุงเอ้ย กบอยู่พี้ เมื่อคืนนี้ไปกับอ้ายเพิ่น ฝนตก บูปลาอาบ <laughs> แข่งฝนไป บ่เวียงไปไสนะ ไปไสนะ บ่มากินต้มปลานำกันบ่ มาเด้อ มาได้ ไปหาผัก ไปหาผัก กำลังข้างหม้อลง ไคแต่ว่าใส่แก๊ส อันนี้สิเป็นสมุนไพร อย่าเพิ่ง จักหน่อย ส้มจักไปใส่บักขามอ่อน มีแต่ใบบักขามนี่แหละ ใส่ส้มแล้วเรียบร้อยป้าลุงเอ้ย เหลือแต่ปลา มื้อนี้ต้มปลาค้อใหญ่ใส่ผักขะแยงอ่อนป้าลุง พี่เพิ่นซื้อมา อันนี้ใบมะขามตัวนี้ แต่ว่าได้บักขามน้อยมาเนาะ อันนี้สิเป็นหัวสิงไค เห็น
ใส่เกลือแล้วบ่
ยังจักหน่อยยังใส่
เกลือก่อนบ่
ยากดอก มีบ่ เป่าบ่ สิเป่าอยู่บ่ โอ้ ฝนกำลังมาเนี่ย โอ้ หม้อน้อยบ่จักป้าลุงเอ้ย เดี๋ยวใส่เกลือ ใส่เกลือป้าลุงเอ้ย ใส่เกลือเพื่อดับกลิ่นคาว พอ บ่แล้วยังใส่ปลาแดก โอ้ เค็มโพด เค็มเนาะ เดี๋ยวถ้าน้ำเดือดก่อนป้าลุงเอ้ย ต้มกบนี่ ถ้าแม่นเฮาบ่ใส่น้ำเดือดนี่มัน ถ้าน้ำบ่เดือดนี่ เฮาเอากบลงก่อนนี่มันสิคาวป้าลุง เขาเจ้าว่าเด้ สำหรับเขาเจ้าว่า แต่ว่าอ้ายเพิ่นจักไปเอาน่องงัวมาทางใด อันนี้สิเป็นน่องงัวป้าลุงเอ้ย อ้ายเพิ่นต้มไว้เรียบร้อย น่องงัวพันธุ์เด้พี่น้อง เดี๋ยวจะพาป้าลุงไปเบิ่งบรรยากาศ โอ้ ฝนตกป้าลุงเอ้ย ตกอีหลีอีหลอ ตกก็ได้ โอ้โต สังเกตป้าลุงเอ้ย คนเขาเจ้าหากะดำนา แม่นเขาเจ้าหากะหยอดข้าว บ่ได้หยอด เขาหากะหว่าน ข้าวกำลังขึ้นป้าลุงเอ้ย น้ำท่วมอีกแล้ว เบิ่งหน่อยกว่า โอ้ ตอนนี้ก็ยังฝนตกอยู่เด้ป้าลุง ฝนตกริน ล้นเลย ต้นกระเจี๊ยบ อันนี้ต้นกระเจี๊ยบ ต้นอ้อย โอ้ย หลายอย่างป้าลุงเอ้ย ปลูกข้างๆ ฟาร์ม พอได้เก็บกิน แต่ว่าเมื่อคืนนี้เขาเจ้าว่าไผก็เห็นพระจันทร์สีเลือดว่าซั่น แต่ว่าบ่ลุกมาเบิ่ง เมื่อคืนนี้ไปเยี่ยงนั่นแหละ ลุงได้กบใหญ่นะ หัวข่าก็มี ต้นบักหุ่งลุง หลายต้นขนาด ต้นน่ะกำลังสิดก กำลังสิเป็นต้นน่ะ กินนำก็บ่ทันบ่ลุงเอ้ย ปลูกผักก็ได้ อันนี้น่าจะเป็นอัน กินกับตำบักหุ่ง พี่เพิ่นปลูกมันบักถั่วนำบ่ลุง ผักอันนี้น่ะกินนำจนบ่ทัน จนบ่ได้กินบ่ลุงพู้นแหละ เพราะมันอันนั้น มันจาง โอ้ ท่วมปลายข้าวแล้ว ข้าวมันสิบ่ตายพู้นบ่บัดนี้ ตะผงบ่าวเวียง พายถุงพาผักเพิ่นว่า หาเก็บผัก คันมันตกมาอีกมื้อแลงบ่ลุงเอ้ย ก็น่าสิได้ไปเยี่ยงกบคือเก่าหั้นแหละ คันมันสิตกแฮงได้บ่ลุง ไปเมื่อคืนนี้หลายอยู่กบ แต่ว่าเข้าใกล้มันบ่ได้ มันแห่ เข้าใกล้บ่ได้จักดีเลยบ่ลุงเอ้ย โอ้ เมื่อคืนนี้เห็นโตบักใหญ่เลย ส่ำ 4 นิ้วนี่แหละ เพ่อยู่ มันหมูบลง เพราะว่าเข้าใกล้มันดูดลงน้ำ แต่ว่าใส่เบ็ด กบอยู่พี้ใส่เบ็ดบ่ถืกบ่ลุงเอ้ย มันบ่กินเบ็ดเลย เป็นแนวใด แต่ว่าเบ็ดปลาน่ะพอได้อยู่ มื้อก่อนน่ะบ่าวเวียงเพิ่นไปใส่ได้สี่โต ปลาดุก ปลาเข็ง ปลานิล ปลาค่อ นั่นแหละบ่ลุง มื้อนี้ต้มปลาค่อซุมกัน แต่ว่าจะมีไผแน่สิมากินนำบ่ลุง สบายดีป้าลุง ให้เห็นเบิดเด้อ ให้อ้ายมาจับกล้องให้ป้าลุงเอ้ย หม้อกำลังฮ้อน โอ้ ปลาค่อใหญ่ลงก่อน หม้อเสียดายหม้อน้อยโพด โอ้ ปลาค่อไข่เด้อป้าลุง ปลาค่อนะ ช่วงนี้ปลาค่อไข่เนาะ ปลาค่อ พอดีต้มเนาะ ซั่นเนาะ พอดีต้ม โอ้ย หม้อน้อยโพด ตักเลย ปาโต ป้าลุง คักๆ โลดมื้อนี้ กินหลายคนมันก็คักแล้วป้าลุงเอ้ย ต้มปลา ต้มปลาค้อใหญ่เบิ่งดีกว่า ปลาค้อใหญ่ได้จักขีดวะ เจ้าว่าจักขีดได้ ใหญ่เลยนะ 6 ขีดพู้นอ้ายเพิ่นว่า ต้มปลาค้อใหญ่ ใส่มะขามอ่อน ใส่ใบผักขะแยง สดๆ ป้าลุงเอ้ย แซ่บ เมื่อกี้นี่ใส่แต่เกลือป้าลุงเอ้ย บาดนี้หลังจากพอเริ่มเปื่อยเนาะ แบบมันเริ่มเปื่อยนะป้าลุง ปลาก็เริ่มเปื่อยแล้ว กะว่าสุกแน่เลย สิมาปรุงแล้วป้าลุงเอ้ย บาดนี้ อันนี้สิเป็น มีหอมบั่ว แล้วก็ผักขะแยงอ่อนป้าลุง แบ่งใส่แจ่วนำ ปลาเริ่มสุกแล้ว สิปรุงบาดนี้ป้าลุง ใส่ปลาแดก ปลาแดก ปลาแดกใส่บาดนี้ ปลาแดกมันบ่มีน้ำป้าลุงเอ้ย ก็เลยใส่ตอนเอา แต่ว่าปลาแดกนี่ คันใส่แต่น้ำนี่มันสิบ่นัวเลยป้าลุง เพราะว่ามันสิบ่มีซี้นปลานำเด้ แต่ถ้าเฮาเอาตอนมาใส่นี่ เพราะว่าตอนมันสิเปื่อยลงแล้วมันสินัว แซ่บต่างกัน เวลาเขาแกงหน่อไม้นี่ เขาเจ้าสิเอา ส่วนหลายเขาบ่ค่อยเอาน้ำมาใส่ เพราะว่า ก็คือว่าแหละ <laughs> มันแล้วแต่ปลาแดกคนสิมีน้ำบ่มีตอน <laughs> โอ้ย แต่ว่าน้องมอสนี่สิใส่ตอนเอาป้าลุงเอ้ย ปลาแดกนี่คันถืกน้ำร้อนนี่มันสิเปื่อยเด้ ใส่ตอนมันสินัวกว่ากัน อันนี้สิเป็นปลาแดก ปลาแดกทะเลอ้าย อ้ายเพิ่นว่าปลาแดกทะเล นี่ ใส่ปลาแดกพอป้าลุง ใส่หลายบ่ได้เด้ นี่ใส่ปลาแดกอันนี้อยู่ แล้วก็สิใส่ปลาแดกอันฝาขาวนำป้าลุง โอ้ สิบ่เค็มซะบ่ป้าลุงเอ้ย เกลือก็ใส่หลายเติบ นี่ โอ้ ประมาณนี้ป้าลุง ต้มปลา ต้มปลาส้ม แม่น ต้มปลาส้มว่าอะไร ต้มกบส้ม มันสิเป็นผงนัวป้าลุง ใส่หลายก็แซ่บหลาย ใส่น้อยก็แซ่บน้อย แต่ว่าน้องมอสนี่บ่กล้า ปูลงโลด มันพดแล้วป้าลุงเอ้ย บาดนี้ก็สิใส่ เบิ่งกระลนมันก่อน แล้วก็สิใส่ผักขะแยงป้าลุงเอ้ย ใส่ผักขะแยง โอ้ย น้อยโพดบ่จัก สิเอามาใส่ใหม่ ใส่หลายหอมหลายได้ป้าลุงเอ้ย ผักขะแยงนี่ หอมเลยป้าลุงเอ้ย หลังจากใส่ผักแห้งแล้วก็ ปิดฝาไว้ป้าลุง จักหน่อย ให้ปลาแดกมันเปื่อยแล้วว่าหยังมันเปื่อยแล้วก็ซิมเบิ่ง แล้วก็ถ้ามันสุกแล้วก็ปรุงได้บัดนี้ ใส่เพิ่มป้าลุงเอ้ย ย้านมันบ่อยากหอม ใส่หลายๆ หอมๆ
กบนะสองโตนะมันตาย
มันจะเป็นตากินอยู่พี่ แซ่บ ตัวป้าลุงเอ้ย ต้มกบ บ่แม่น เอ้ย กบกับปลาเฮาต้มแล้วเฮามาแยกกันนะป้าลุง กบก็คือต้มกบ ปลาคือต้มปลา มาเด้อป้าลุงเอ้ย แล้วเรียบร้อย โอ้ย หนา สุดยอด เอา ปิดแก๊สนะ ตัวป้าลุงเอ้ย มาเด้อ เรียบร้อย แจ่วส้ม แจ่วบักนาวป้าลุง เอานั่งนะ มันนึกว่าบี้เว้ย
ฮะ หมดแล้ว เรียบร้อย
เรียบร้อย ใส่บ่เวียง เอิ้นมาหน่อยซะนะ บ่เวียงนะ เว้ากันแล้วว่าสิกินนำกัน ตัวนี้ต้มกบป้าลุงเอ้ย เอามาลุยแล้ว เอ้ย ลุยแล้ว ปลาค่อไข่ เออ ตัวมื้อนี้มากินกับอ้ายสองคน มา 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 ป้าลุงเอ้ย หิวข้าว เออ ติบข้าวให้ใส่บาดนี่
เอาโลด โลด กินโลดเลย กินโลด
มา มา ป้าลุงเอ้ย ถ่ายกินข้าวหลายคลิป หลายมื้อเลย โอ้ สาย สายเปียก สบายดีป้าลุง
น้องมอสคือเก่า
มาเด้อ มาเด้อ กินข้าวนำกัน หากินต้มมัน
ขอไข่
ไอ้
ต้มขอให้กินแล้วก็ต้มกบนี่
ได้ ได้
เออ ต้มส้มกบมากินจากเชฟมอสเนาะ จัดให้
เดี๋ยวนี้ว่าอะไร
เออ แม่พี่น้องมากินนำกันมาเนี่ย เริ่มเข้าทำพิธีแล้วบาดนี้ จวดอย่างเดียว
จวดแต่ว่ายังไงนักแก้เป็นไง เป็นรอดเป็นตัวตา
เบาๆ เบาแบบช้าจวดเลย มา มา ป้าลุงกินข้าวนำกัน จากน้องมอสกับบ่าวเงียก็ห่างหายกันเฮินเนาะ จากที่ว่าบ่ได้ทำคลิปทางหยังโดนกะ ก็ยุ่งเนาะ แล้วมันก็เนาะ งานเฮาก็ยุ่ง เฮาก็อย่างหนึ่งมากอะ อีกฟ้าใส่ฝนเฮาก็มันก็ตกนั่นนี่เนาะ นะ เนี่ย
โอ้ย กบมันหากินยากเลย
ไปไต่กับน้องมอสเมื่อคืนนี่ จากฝนตกไปไต่กับเพิ่น กบสี่ห้าโตแล้ว ห้าโต โต ห้าโต
น้อยแต่บ่ได้มัน
กบหลายแม่น้องเอ้ย ทางสุพรรณบุรีเฮานี่ก็สุดยอดเลย มันแตกต่างกับทางกันสปปลาวเขาเนาะ สปปเขากับสุดยอดเลย กับพ่อแม่
แต่ว่าบ้านเราโคตรร้ายครบนะครบร้าย
ได้แต่ว่า ยิ่งใส่ของอยู่ของกินทางเพิ่นเนี่ยก็ธรรมชาติเนี่ยก็ถือว่าหลายกว่าทั้งประเทศเฮาอยู่ได้ทางบ้านเฮาเนาะ
นั่นนะ
หลายลิงยอมรับเลยเพราะว่า ส่วนหลายกับเพิ่นบ่หานะคนไทยเนาะแต่ว่าเฮามาอยู่แล้วก็หากินแบบคือบ้านเฮาเลยนะ ส่วนว่าเพิ่นหากันเล็กน้อยก็ได้ปูปลากบเขียดก็ยังหลายเอาง่ายนะ
ปลาอะไร
ต้มส้มกบจะกินอยู่ผักกะแยงน้อย น้ำหอมเลย
กินสองคน
กินสองคน
บ่ได้กะ บ่ได้กะตื่นตื่นนี่ก็ต้มบะคอจะกบ
ห้องกันเพิ่น อยู่ในข้างห้องกลางเลยครับเพิ่นบอกว่ากินน้ำเนาะเพิ่นก็ เราเลิกงานไปต้มสุกเพิ่นกิน แล้วเพิ่นบ่มาจักทิศหนักไม่ได้
เราอยากมาน้ำมันตบปลาคอจะกบมันตีกัน
แซ่บไปน้องเอ้ยข้าวแลงนำกัน อย่างพ่อหนาพ่อตาบางคนก็คือจะลืมเนาะ แล้วใต้พื้นก็เรากำลังมาตรวจเลิกงานตอนเย็นน่ะต้มสมกบ กิน ผักลี นั่งโต๊ะแถวไปไต่เนี่ยเนาะ
เราก็ลบลง นี่แห่ อันบ่วงสังเกตบางบ่วง บ่วงลูกเคย
บวนยังก่อน
บ่วงลูกเคย
บวนเอ้ย
อืม
ทำภาษาเลยบ่โอ้สดเลยเนาะ แล้วฉันเป็นบ่เฒ่าเลยบ่สดนี่ บ่ลูกเคยน้องมอสว่ะ ไอ้บ่เฒ่าเลยบ่เฒ่านึกกินเนื้อนี่นะ แย่เราอะ บอกทำไมบอกเลย เราไปแล้วบอกหนวดหัวแล้ว แต่เพิ่งกันที่สุดเดียว กันแล้ว
บอ สาลูกเคยเนาะ เคยใหม่นะลุงทำเนี่ยพวกเคยใหม่เนาะ
แม่นนะ
กินเขาจะต่อบ่วงได้แบบนั่งกับนั่งห้าง
นั่งห้างกินกับแบบว่า
จานผ้าขาวเคยใหม่แม่น
ทำไปเคยใหม่กินกับกินห่างกินแบบว่ามันเห็นยังกับบอกคืออยู่เฮียนน้ำนะเนาะเคยสูบว่าไงครับ
แต่หลังนั่งไกลอยู่
หืม
เคยใหม่นั่งใกล้อยู่บ่
เนี่ย แต่เป็นเคยใหม่แต่ไม่ให้เป็นเคยของอื่นเท่า
บ่ได้ลูกได้เมียได้แล้ว กินข้าวกับพ่อเฒ่าแม่เฒ่านั้น
อิ่มก่อนหมู่เฮ้ย กินนี่เล็กๆน้อยๆก็อิ่มแล้วนะ อิ่มก่อนทุกเทื่อ
อิ่มอยู่บ่ซะกินข้าว
ก็บ่อิ่มแล้ว เกรงใจเพิ่นเนาะ บ่อิ่มบ่ได้ แต่บ่อิ่มก็อิ่มเอาแหละ เฮาเป็นเคยสู้ได้อะ ว้าว
เคยสู้
สิกินหลายก็ย้านเพิ่นเกรงใจเพิ่นเนาะ เฮ็ดแนวใด
อัดคลิปเด้อ บ่ได้เด้อ มันก็กินข้าวบ่อิ่มบ่ได้เด้
คือกินข้าวบ่อิ่ม มันอยู่แรกเนาะ เอาดี บ่เงี่ยงเนาะ ก็ไปอยู่มันเคยสู้แล้ว ข้าวแรกๆนี่ห้วย อิ่มก็บ่เฒ่าไปเฒ่าแล้วแหละ
อิ่มก่อนบ่
เออ
นั่งบ่เป็นแมท
นั่งนะ เขาข้างนั่ง บ่ได้นั่งนี่เนาะ ข้างเตียงนั่ง จ้ำกันหน่อยนึง ก็ประมาณอยู่ประมาณ 5 เดือนก็กินเต็มที่อยู่
น้องมอสอยู่นำกันกับอาว ตั้งแต่ยังน้อยๆเนาะ กับพ่อมินนี่นะป้าลุง กินข้าวแบบกินข้าวคำใหญ่ กินนำกัน เคยกินข้าวคำใหญ่เด้อ ส่ำกำปั้นนี่ลงข้าวนี่ กินตาดูเนาะ กินเคยแบบเขาเคยกินเด้ แล้วกินข้าวกับพ่อเฒ่า ไปกินแล้วเคยโต อยากกินข้าวแฮง ปั้นใหญ่ๆ ใหญ่ๆ ใหญ่ จับลง มีแต่ไข่ไก่ ใหญ่กว่าไข่ไก่ คำข้าวนี่ คำข้าวใหญ่ พ่อเฒ่ายิ้มเปื่อยแล้ว จับลงแล้ว จับตำบักหุ่งเนาะ ลาวยิ้มนะ ลาวยิ้ม โอ้ ลาวสิว่า ข้าวก็ใหญ่นะ หลังจากนั้นก็บ่กล้ากินเลยได้ครับ
แม่นนะ
กล้า แต่ว่ากินข้าวเนื้อโปรตีน ข้าวอิ่มแล้วอะ ข้าวอิ่มไม่ได้เด้ ว้าว
ฮะ
นั่ง
ว่าคนยา
เก็บบรรยากาศตอนนี้ลงเลย เดี๋ยวกินข้าวก่อน จิกเน่าเลย แซ่บๆ ไปลงต้มปลาค้อใหญ่ ตัวนี้ต้มกบ ตัวนี้ต้มปลาค่อ เดี๋ยวถ้าพ้อกันคลิปหน้าป้าลุง กินข้าวง่ายก่อน